ชิงช้าม้าหมุนนี่ก็สาวๆชอบมากเลยนะครับมาเต้นกันใหญ่เลยนะครับ อ้าวมาเต้นเพลงอะไรเนาะท่านผู้ชมเนาะ สาวญี่ปุ่นหรือเปล่าเนี่ย คนเกาหลีหรือเปล่าเนี่ยมาเต้นกันแล้วเนี่ยนะ โอ้โห ทำอะไรขนาดนี้ครับ นี่ครับวันนี้วันเสาร์คนเยอะมากเลยนะครับวันเสาร์วันที่27วันที่27นะครับ คนเยอะมากไหมครับ เยอะมากเกินไปไหมครับ มาดูสาวๆจะเต้นอีกหรือเปล่าเนี่ยครับ นี่ครับ น่าจะเป็นชาวต่างชาตินะครับ นี่ครับคนเยอะเกินไปไหมครับนี่โอ้โห นี่ครับมาเต้นอีกแล้วครับเต้นอีกแล้ว โอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับ นี่ครับโอ้โหน่ารักจริงๆครับ นี่ครับสูงมากเลยนะครับ โอ้โหสวยงามจริงๆนะครับของเล่นใหม่นะครับ สุดยอดมากเลยนะครับประเทศไทยนะครับ ฝรั่งต่างชาติเที่ยวเรือดินเนอร์ประเทศไทยเยอะมากเกินไปไหมครับ นี่ครับนี่คือเรื่องจริงนะครับเที่ยวกันจริงๆนะครับ โอ้ นี่ครับ เที่ยวกันเยอะขนาดนี้เลยใช่ไหมครับ นี่เป็นคนญี่ปุ่นนะครับ ใส่ชุดสร้างนะครับ นี่ครับ ยังหลั่งไหลกันมาตลอดเลยนะครับ ทางย่างทางเดินแทบไม่ได้เลยนะครับ คนเยอะมากเลยครับ ก็จะมีหลายชาติหลายประเทศจริงๆนะครับมาเที่ยวนะครับ เที่ยวไทยมาแรงมากๆเลยตอนนี้นะครับ โอ้โห ท่าเรือที่1กับท่าเรือที่2นี่ยาวมากเลยนะครับแต่คนยืนเต็มเลยนะครับ สถานที่แห่งนี้คือเอเชียทิกนะครับฝรั่งต่างชาติยอมรับทั่วโลกเลยนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ทันสมัยล้ำสมัยมากๆเลยนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ คนเป็นพันๆคนหมื่นๆคนมาเที่ยววันหนึ่งนะครับเรือดินเนอร์ประเทศไทยนะครับ นี่ครับ เยอะเกินไปไหมครับ โอ้โหเกินไปแล้วครับเกินไปแล้วครับ ไดโนเสาร์ตรงนี้ยังอยู่เลยนะครับข้างหลังได จูราสสิกนะครับ นี่ครับ ยังอยู่ตรงนี้เลยนะครับน่ารักมากครับ โครงกระดูกไดโนเสาร์ตรงนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับนี่ อุ้ยสกายไฟเออร์ขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นไปแล้วครับ สูงมากเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ ความสูงนะครับ แต่ไม่รู้ว่ากี่เมตรนะครับ
ใจหนูไปอยู่ข้างล่างวะ
นี่ครับ สองคนนั่งนะครับ นี่ครับ เป็นไฟนะครับ เป็นไฟแวบๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ เรือใบโบราณนะครับ ตรงนี้ก็ใหญ่มากเลยนะครับ เรือใบโบราณ ถือว่าขนาดใหญ่นะครับ นี่ครับ ใหญ่มากเลยนะครับ